โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเมเมลีดเมเนิร์ดหรือเมทอมแต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆเมไหนวะเออเมไหนแล้วเมไหนอ่ะก็เมไ,ไหนนั่นแหละชื่อมันกนดี่น้านิ่งๆไม่ค่อยคกกับใครอ่ะเมไหนเธ<ห><ห>อมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนเนี้<อ>เธอจะใจเต้นแรงลูกคาดและเมื่อเธอใจเต้นแรงเสียงอะไรอ่ะก,ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบนี้เดี๋ยวไม่ไหนแกทำอะไรได้บ้างอะแล้วก็ปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหอ๋แ<ก>อแค่สร่ะชาร์จมือถือได้ปะเอาไปเก็บเลยแปเราเห็นแกมองพี่เฟมอยู่บ่อยๆอ่ะ แกชอบพี่เขาเหรอน้องเม่ไหนเย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะแกพี่เฟมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ยพี่เฟมไข่เกียมแน่เลยว่ะไม่มั่นใจเลยอะเอาหน้ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่ไฟจะไม่ชอ็อตพี่เฟมอะไม่ใช่เรื่องชอ็อตเราไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงดีอะพี่เฟมอะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิมพวกนี้หรอก แค่กยิ้มอะ่ะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้วเอาอย่างนี้ดีไหมพี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะถ้าวิ่งแข่งชนะน้องเมยเป็นแฟนพี่นะ เมไหนไฟแรงเฟ้อคิดจะชอบพี่เฟมเหรอเป็นแค่เมไหนอะ่ะก็น่าจะรู้ตัวนะว่าควรอยู่แค่ตรงไหนอยู่นะเ <c oughs> มนี่ล้วกูเมลีดเอ้าหนึ่งตุลาคมนี้ดูโรงไหนก็สนุก